บางที สิ่งที่เรากลัวที่สุดอาจเป็นสิ่งที่พาเราเติบโตที่สุด ปลุกใจให้ก้าวข้ามความกลัวเพื่อพบโอกาสใหม่ในชีวิต ความกลัวคืออารมณ์ธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ แต่บางครั้งความกลัวก็กลายเป็นกรงขังที่ขัดขวางเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ถ้าเราสามารถเผชิญและก้าวข้ามความกลัวนั้นได้ กลับพบว่ามันคือสะพานที่พาเราไปสู่โอกาสและการเติบโตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทำไมความกลัวถึงเป็นสิ่งที่ขัดขวางเรา ความกลัวทำให้เราหยุดนิ่ง เมื่อเจอความกลัวเรามักเลือกหลีกเลี่ยง หรือหนี แทนที่จะเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหา ความกลัวบั่นทอนพลังใจและความมั่นใจ เรามักคิดว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันล้มเหลวแน่ ความคิดนี้ทำให้พลังใจลดลง แต่ความกลัวคือสัญญาณบอกว่าเรากำลังจะเติบโต เพราะเมื่อเรากลัวแปลว่าเรากำลังเผชิญสิ่งใหม่ สิ่งที่ยังไม่เคยทำ ซึ่งถ้าเราผ่านมันไปได้ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีกว่า ตัวอย่างคนที่ก้าวข้ามความกลัวและเติบโต คุณพลอยกลัวการพูดในที่สาธารณะ เธอเคยเขินอายมาก แต่ด้วยความตั้งใจฝึกพูดหน้ากระจกทุกวัน เข้าร่วมเวิร์กช็อปพูดต่อหน้าคน วันนี้เธอกลายเป็นวิทยากรที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ คุณแบงค์กลัวเปลี่ยนอาชีพใหม่ เคยทำงานประจำมานาน กลัวไม่สำเร็จ แต่เมื่อได้ลองเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ตอนนี้เขามีธุรกิจของตัวเองและรู้สึกมีความสุขมากกว่าเดิม วิธีพัฒนาตัวเองให้กล้าก้าวข้ามความกลัว เข้าใจและยอมรับความกลัว ไม่ต้องปฏิเสธหรือเกลียดความกลัว แต่ให้เรียนรู้ว่าความกลัวคือปกติและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต แบ่งความกลัวเป็นก้าวเล็กๆที่จัดการได้ เช่นถ้ากลัวพูดในที่สาธารณะ เริ่มจากพูดกับเพื่อนแค่คนสองคน แล้วเพิ่มจำนวนคนขึ้นเรื่อยๆ ใช้เทคนิค Visualize หรือจินตนาการถึงความสำเร็จ นึกภาพตัวเองทำสิ่งที่กลัวอย่างมั่นใจและสำเร็จ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ กิจกรรมเสริมสร้างความกล้าก้าวข้ามความกลัว เขียนบันทึกความกลัวและสิ่งที่อยากทำ มีประโยชน์ช่วยระบุและเข้าใจความกลัว ฝึกพูดหน้ากระจกหรืออัดคลิปตัวเอง ลดความกลัวการแสดงออก เริ่มทำสิ่งเล็กๆที่กลัวทุกวัน สร้างความกล้าทีละน้อย อ่านเรื่องราวคนที่เอาชนะความกลัว ทำให้ได้แรงบันดาลใจ ตัวอย่างกิจกรรมที่ทำให้ก้าวข้ามความกลัวได้ ลองสมัครเข้ากลุ่มพูดคุยสั้นๆ เริ่มเขียนบล็อกแชร์ความคิดแทนพูดต่อหน้า ฝึกพูดหน้ากระจก ห้า นาทีทุกวัน ลองเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อเพิ่มความรู้และความมั่นใจ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น วันนี้จะพูดกับคนแปลกหน้าหนึ่งคน ความกลัวไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเครื่องหมายทางเดิน ที่แสดงว่าคุณกำลังก้าวออกจาก Comfort Zone ถ้าคุณกล้าก้าวผ่านความกลัวนั้นไปได้ คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นมีโอกาสใหม่และเติบโตในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน